ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็เป็นการ วิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับ ซึ่งก็ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ งวดประจำวัน อาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่สามมีนาคม หกสิบเจ็ดนะครับ ก็ขออภัยด้วยเนาะตอนนี้ก็เสียงก็ยังไม่เต็มร้อยนะ ยัง แหบๆอยู่เนาะ ก็เนื่องจากว่า <coughs> โดนหวัดเล่นงานนะครับก็ งวดที่ผ่านมาเนาะ ก็คืองวดวันที่สองมีนาคมเนาะสูตรที่ลุงตั่นได้วิเคราะห์เนาะ ก็เลขเด่นก็ มาหนึ่งตัวเนาะก็คือมาหกนะครับ ส่วนชุดสองตัวเนาะที่ลุงวางก็ คู่รองเนาะคู่รองก็ไปเข้า ล่างนะครับ ก็คือ ลุงวางสี่หกเนาะ ก็ไปเข้าหกสี่นะครับก็ <coughs> ขอขอแสดงความยินดีเนาะกับท่านที่ โชคดีด้วยนะครับก็อาจจะ ได้ทั้ง การเอาไป เลขเด่นไปวิ่งเนาะแล้วก็ เอาไปรูดนะครับแล้วก็ชุด สองตัวที่ลุงวางไว้เนาะก็ถือว่า รอบนี้ก็ถือว่ามา ตรงตามที่วางไว้นะครับแล้วก็ หวย อื่นๆเนาะแล้วก็นอยอื่นๆด้วยเนาะบางทีเอาไปลุ้นนอย อื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับก็ ถือว่าโชคดีกันไปนะครับ ส่วนงวดวัน อาทิตย์ที่สามนี้เนาะ ก็มาดูกันว่าลักษณะของสูตร ที่ลุงได้จะเป็นตัวไหนเนาะก็ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูการ
วิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ สามมีนาคมหกเจ็ดนะครับ ซึ่งก็ งวดที่ผ่านมาเนาะสูตรที่ ลุงได้วิเคราะห์เนาะก็ถือว่าเข้าตาม ตามที่ได้วางไว้เนาะเลขเด่นก็ มา หนึ่งตัวเนาะ แล้วก็ชุดสองตัวที่วางก็เข้าไปหนึ่งคู่นะครับ งวดนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ ใช้สูตรหรือว่ารูปแบบการวิเคราะห์ เหมือน งวดที่ผ่านมานะครับก็จะใช้ผลลัพธ์ จาก งวดที่ผ่านมานะครับ เอามาเป็นตัวตั้งนะครับในการ บวกกับ <coughs> เด่นล่างงวดล่าสุดนะครับเพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์ ตัวใหม่ นะครับมา หาเลขเด่นแล้วก็วางชุดสองตัวนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยเนาะก็จะ เอาผลลัพธ์ที่ได้นะครับจากงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ <coughs> ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือได้ ได้ห้าเนาะ ผลลัพธ์ได้ห้านะครับ จาก การ ได้ผลลัพธ์มาลักษณะนี้นะครับปรากฏว่า เป็นตัวเลขที่ลงตัวนะครับ ไม่มีเศษนะครับ ถ้าเกิด ได้ผลลัพธ์ตัวใหม่แล้วก็จะ บวกขึ้นนะครับบวกหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ได้ เลขเด่นสองตัวนะครับ ส่วน VIP เนาะ VIP ล่างนะครับ งวดประจำวันที่ สองมีนาคม หกเจ็ดนะครับ ล่างก็คือ อ่าหกสี่นะครับ อ่า หกสี่เนาะ การ หาเลขเด่นนะครับก็จะใช้ ผลลัพธ์ จากงวดที่ผ่านมาก็คือห้าเนาะ ห้า ไปบวกกับสิบล่างงวดล่าสุด ก็คืองวดวันที่สองมีนาคม สิบล่างก็คือหกนะครับ อ่าสี่คือ สี่คือหลักหน่วยนะอ่าเพราะฉะนั้นหลักสิบคือหกนะครับก็จะได้ที่ ห้าบวกหก อ่า เป็นเป็นสิบเอ็ดเนาะเป็นสิบเอ็ดก็เอาหนึ่งมาเนาะ อ่าก็ได้หนึ่งเป็นผลลัพธ์ตัวใหม่นะครับ ทีนี้ก็มาดูเลขเด่นเนาะ กรณี กรณี การหาผลลัพธ์ ลงตัวหรือว่าไม่มีเศษนะครับอ่าก็จะได้ อ่าอันดับแรกก็ได้หนึ่งนะได้หนึ่งนะครับอ่า ถ้าเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งนะครับก็จะเป็น เป็นสองเนาะ อ่าก็จะได้ผล ก็จะได้เลขเด่นที่หนึ่งกับสองนะครับอ่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ชอบหนึ่งรูดหนึ่งนะครับชอบสองรูดสองนะครับ หรือว่าจะนำไป <coughs> เป็นเลขวิ่งก็ได้นะครับเพราะว่า ตามสถิติเนาะ จากการจากการวิเคราะห์ ในแต่ละงวดเนาะ ถือว่าเข้าบ่อยนะครับ ไม่ตัวหนึ่งก็สองตัวนะครับ ก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็มาดู จุดสองตัวนะครับก็จะให้ คู่เด่นกับคู่รองนะครับ อันดับแรกก็เอา <coughs> คู่เด่นก่อนเนาะ คู่เด่นเนาะส่วน หลักสิบ หลักสิบนะก็จะเอา ผลลัพธ์จากอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมา มาจับคู่กับไอเด่นสองตัวนี้เนาะ ผลลัพธ์จาก กลุ่มดังกล่าวเราก็จะได้อยู่ที่หกเจ็ดแปดนะครับ <coughs> คู่เด่นเนาะคู่แรกก็คือ เจ็ดหนึ่งเนาะ หนึ่งเจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง อ่า แล้วก็คู่รอง งวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้าคู่รองนะครับ <coughs> ก็ตอนนี้ก็ เสียงก็ยังมาไม่เต็มร้อยนะ ก็ทนฟังไปหน่อยนะครับ คู่รองก็จะให้อยู่ที่ อ่าหกหนึ่งเนาะ หกหนึ่งแล้วก็หกสองนะครับ อ่านี่ก็เป็นกลุ่มตัวเลขเนาะที่ได้จากการ วิเคราะห์นะ จาก ผลลัพธ์นะครับตัวบวกแล้วก็ผลลัพธ์นะครับ ก็จะได้มา ประมาณ หกคู่นะครับถือว่าไม่น้อยไม่มากกำลังดีเลยนะครับหรือว่า พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ มองกลุ่มเลขที่ลุงวางกับ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้นะครับแต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ สูตรนะครับ สูตรในรอบนี้เนาะก็ การหาผลลัพธ์นะครับ ก็ปรากฏว่า ไม่มีเศษนะครับถือว่าลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ การที่จะเอาผลลัพธ์ตัวใหม่มาวางเนาะ ก็ตามสูตรก็ต้องบวกนะครับบวกขึ้นหนึ่งแต้มเนาะเพราะว่าถ้ามีเศษ ก็จะลบหนึ่งนะครับแต่อันนี้ถือว่าลงตัวเนาะก็จะ บวกขึ้นนะครับผลลัพธ์ตัวใหม่ก็จะได้หนึ่งเนาะ บวกขึ้นไปก็จะเป็นสอง ก็จะได้คู่เด่นอยู่ที่หนึ่งกับสองนะครับ ก็ถือว่า งวดที่ผ่านมาก็ ลงตัวนะครับก็ถือว่าเข้าไป นะครับ ก็ลุ้นกันต่ออีกงวดนะครับว่า สูตรที่ลุงให้ในรอบนี้ก็ น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ <coughs> ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับเหมือนเดิมเนาะลุงตั่นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ